ฝึกทำโจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวข้องกับการลดราคากันนะครับ ในคลิปนี้จะมีด้วยกัน 2 ข้อนะครับ 2 ข้อก็เราเริ่มต้นเดี๋ยวที่ข้อ 1 กันเลยนะครับก็นักเรียนที่เข้ามาดูก็สามารถหยุดคลิปไว้แล้วก็ลองทำดูก่อนได้ว่าได้คำตอบเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยว พอคิดเสร็จก็กด play เหมือนเดิม ก็มาดูว่าคำตอบตรงไหมถูกต้องขนาดไหนนะครับ โอเค คลิปนี้ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าติดราคาขายจักรยานไว้ 4,300 บาท ลดราคา 20% ขายจักรยานไปเป็นเงินเท่าไหร่ คำว่าลดราคา 20% นะครับ เราจะเอาข้อมูลตรงนี้มาทำความ เข้าใจมาขยายความกันนะครับ ก็คือ ลด ราคา 20% นะครับ หมายความว่า ทุกครั้งที่มีพูดเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์จะมีเลข100เลข100นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ ลดราคาแสดงว่าลดลงจาก100ไป20ลดลงจาก100ไป20ก็แสดงว่าถ้าทุนถ้าติดนะครับข้อนี้มันติดราคานะครับ แสดงว่าถ้าติดราคา ถ้า ติด ราคาหรือติดราคาขายนั่นแหละนะครับติดราคา100 บาทนะครับถ้าติดราคา100 บาท จะขายนะครับเมื่อลดลงนะฮะจาก100ลดไป20ก็จะขาย80 บาทนั่นเองนะครับแต่ติดราคาจริงๆข้อนี้ติด100ไหมครับไม่ได้ติด100ข้อนี้ติดราคาจริงๆคือ 4,300 นะครับ เราก็เขียนว่า ติดราคาไว้เนี่ย 4,300 บาท แสดงว่าขายเท่าไหร่ล่ะนะครับเมื่อเราลด 20% ไปแล้ว ราคาที่ลดลงไปแล้วก็ต้องน้อยกว่า 4,300 ถูกไหมครับมาดูว่าได้เท่าไหร่เราก็จับโยงคูณไขว้ 4,300 คูณ 80 นะครับแล้วก็หารด้วย100สิ่งที่โจทย์ถามหาอยู่ขวามือเห็นไหมครับโจทย์ถามหาราคาขาย แล้วก็สิ่งที่เรารู้คือราคาที่ติดนะครับ แล้วก็ตัด0มี2ตัวตัดได้2ตัวได้43คูณ80นะครับมันก็จะได้ 3,440 อันนี้คูณที่ข้างนอกแล้วนะครับ โอเค ก็จะ เราก็จะรู้ว่า ขายจักรยานนะครับขายจักรยาน ราคาที่เราลดแล้ว 20% ก็คือ 3,440 นั่นเองจากที่เราติดไว้ถึง 4,300 บาทนะครับก็ขายไปแค่ 3,440 บาท โอเคมาดูอีกข้อหนึ่งนะครับมาดูอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้เขาบอกว่า ข้อนี้บอกว่าติดราคาขายตู้ไว้ 3,500 บาท แล้วลดราคาให้ผู้ซื้อ 4% ขายตู้ไปเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ก็ลดราคา 4% หมายความว่าลดราคา 4% หมายความว่า ถ้า ติด ราคา 100 บาท หรือถ้าติดราคาไว้ 100 บาทเนี่ยจะลดลงไป 4 นะครับ ลดลงไป 4 ก็แสดงว่าจะขาย 96 บาท จะขายแค่ 96 บาท เพราะว่าลด 4% ก็จะขาย 96 บาท แต่ราคาที่ติดไว้จริงๆเท่าไหร่ครับ ติดราคาไว้จริงๆคือ 3,500 บาท แสดงว่าขายเท่าไหร่ ราคาขายเมื่อลดแล้วก็ต้องน้อยกว่า 3,500 แน่นอนนะครับ เราก็จะได้ 3,500 วิ่งขึ้นมาคูณกับ 96 เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ส่วน 100 เราฝึกบัญญัติไตรยางศ์กันหลายข้อนะครับ ใครที่ไม่คล่องเรื่องนี้ก็สามารถทวนหลายๆคลิปเพื่อให้ช่วยให้มองเห็นภาพเรื่องนี้เนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ตัดศูนย์2ตัวได้ 35คูณ96 นะครับ ส่วนข้างล่างเป็น 1 แล้วก็ไม่มีความหมายนะครับ ก็หมายความว่ามันกลายเป็นจำนวนเต็มแล้วนะครับ เท่ากับ 3,360 บาทนะครับ หมึกเริ่มไม่ออก โอเค 3,360 บาท เพราะฉะนั้นอันนี้ขายอะไรครับ ขายตู้นะครับ ขายตู้ ราคา 3,360 บาทนะฮะจากที่ติดไว้ 3,500 เมื่อลดราคาให้ 4% ก็จะเหลือราคา 3,360 บาทนั่นเองนะครับ ก็หวังว่า เรื่องเกี่ยวกับการลดราคาเนี่ยจะช่วยให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะครับ วิธีการมองว่าลดราคาแต่ละเปอร์เซ็นต์มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะเข้าสู่เรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายนะครับ มากขึ้นว่าถ้าการซื้อขายไม่ได้มีแค่ลดราคาละจะมีกำไรขาดทุน มีลดราคา มีติดป้ายไว้แล้วคือมีหลายๆเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็ฝากติดตามที่คลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ